ครับ หน้านี้แสดง Single Line Diagram ของอาคาร ATC Complex นะครับ จาก Single Line Diagram จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ จะมีส่วนของ เอ โอ ที แล้วก็ส่วนของ Aerotype นะครับ ส่วนของ เอ โอ ที จะมี High Volt Switch Gear หม้อแปลง สอง ชุดนะครับ ส่วนของ Aerotype จะรับไฟด้านแรงต่ำที่ออกจากหม้อแปลงมาแล้วนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตู้ เอ็ม ดี บี อยู่ที่อาคาร Support Building นะครับ แล้วก็จะมีตู้ เอ ที เอส ก็จะประกอบไปด้วย เอ ที เอส ทั้งหมด ห้า ชุดนะครับ มี เอ ที เอส หนึ่ง เอ ที เอส สอง เอ ที เอส สาม เอ ที เอส สี่ และ เอ ที เอส ห้า นะครับ แล้วก็จะมีตู้ อี เอส ดี บี หนึ่ง อยู่ที่อาคาร Support Building แล้วก็ อี เอส ดี บี ตู้ อี เอส ดี บี หนึ่งทับหนึ่ง ตู้นี้นะครับ จะอยู่ที่อาคาร Support Building จ่ายไฟให้กับ Control Tower และ ยู พี เอส ของ Control Tower แล้วก็ตู้ อี เอส ดี บี หนึ่งทับสอง ตู้นี้จะอยู่ที่ชั้น ที สอง อาคาร Tower นะครับ แล้วก็ตู้ อี เอส ดี บี สอง ที่อยู่ที่อาคาร Support Building และตู้นี้ก็จะจ่ายไฟให้กับ Support Building นะครับ ครับ ต่อไปเรามาดูด้านแรงสูงที่จ่ายให้กับ ATC Complex นะครับ จะรับไฟมาจากการท่าทั้งสองแหล่งจ่ายนะครับ เป็นลูป High Volt ยี่สิบสี่ เค โวลต์ เข้ามาทางสวิตช์เกียร์และผ่านหม้อแปลง สองชุด เข้ามาตู้ เอ็ม ดี บี ภายในตู้ เอ็ม ดี บี ก็จะประกอบไปด้วย Air Circuit Breaker ที อาร์ หนึ่ง แล้วก็ Air Air Circuit Breaker ที อาร์ สอง รับไฟมาจากหม้อแปลงตัวที่หนึ่งและตัวที่สองนะครับ แล้วก็จะมี Main Breaker ย่อย จ่ายไฟไปที่ เอ ที เอส หนึ่ง bus duct เบอร์หก จ่ายไปที่ เอ ที เอส หนึ่ง bus duct เบอร์เจ็ด จ่ายไปที่ เอ ที เอส สอง bus duct เบอร์แปด จ่ายไปที่ เอ ที เอส สาม bus duct เก้า จ่ายไปที่ เอ ที เอส ห้า bus duct สิบ จ่ายไฟที่ เอ ที เอส สี่ ทีนี้ เอ ที เอส ชุดที่หนึ่ง จะจ่ายไฟให้กับระบบปรับอากาศของอาคาร Support Building นะครับ เอ ที เอส สอง จะจ่ายไฟให้กับ ให้กับ Control Tower นะครับ เอ ที เอส สาม ก็จะจ่ายไฟให้กับ ยู พี เอส ของ Tower เอ ที เอส สี่ จ่ายไฟให้กับอาคาร Support Building นะครับ แล้วก็ เอ ที เอส ห้า ก็จะจ่ายไฟให้กับระบบปั๊มดับเพลิงนะครับ กรณีที่ไฟการท่าดับนะครับ จะมี generator สองชุดขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เค วี เอ จ่ายกระแสไฟฟ้าทดแทนนะครับ ต่อไปมาดูตู้ เอ็ม ดี บี ที่อาคาร Support Building นะครับ ครับ ตู้ เอ็ม ดี บี อาคาร Support Building นะครับ ต่อไปมาดูตู้ เอ็ม ดี บี อาคาร Support Building นะครับ ตู้นี้นะครับ ตู้นี้จะมี เอ ซี บี รับไฟมาจาก ที อาร์ หนึ่ง และ เอ ซี บี ที่รับไฟมาจาก ที อาร์ สอง และจะมี เอ ซี บี Tie กรณีที่หม้อแปลงตัวที่หนึ่งมีปัญหา เราสามารถ off เอ ซี บี ของ ที อาร์ หนึ่ง แล้วเรามา on เอ ซี บี Tie ตัวนี้ได้นะครับ เพื่อให้ ที อาร์ สอง จ่ายกระแสไฟฟ้าทั้งหมดภายในตู้นี้นะครับ หรือถ้าเกิดเหตุการณ์ตรงกันข้าม ที อาร์ สอง เกิดมีปัญหา เราก็สามารถ off เอ ซี บี ของ ที อาร์ สอง แล้วก็มา on tie เพื่อให้ ที อาร์ หนึ่ง จ่ายกระแสไฟฟ้าแทนได้ทั้งหมด ทีนี้ Main ซี บี ย่อยแต่ละตัว จ่ายไปที่ไหนบ้างก็จะมี bus duct เบอร์ห้า จะจ่าย line normal ไปที่อาคาร Support Building line normal นี้ก็คือ กรณีไฟดับลายนี้ก็จะไม่มีไฟ ส่วน bus duct ที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะจ่ายไปที่ เอ ที เอส ชุดที่หนึ่งถึงชุดที่ห้า แล้วก็จะมี เบรกเกอร์ หนึ่งพัน แอมป์ตัวนี้นะครับ จ่ายไฟให้กับอาคาร บางกอก Approach Control นะครับ ต่อไปมาดูตู้ เอ ที เอส นะครับ จะประกอบไปด้วย เอ ที เอส ทั้งหมด ห้า ชุด กรณีไฟการท่าดับนะครับ เอ ที เอส ก็จะสั่งให้ Generator ทำงาน แล้ว เอ ที เอส ก็จะสับมารับไฟเจนนะครับ เอ ที เอส หนึ่ง นะครับ จะจ่ายไฟให้กับระบบปรับอากาศของอาคาร Support Building นะครับ จะจ่ายไฟไปทาง bus duct หกทับหนึ่ง เอ ที เอส สอง จะจ่ายไฟให้กับ Control Tower นะครับ โดยจะจ่ายไฟไปทาง bus duct เจ็ดทับหนึ่ง มาที่ตู้ อี เอส ดี บี หนึ่งทับหนึ่ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็จากตู้ อี เอส ดี บี หนึ่งทับหนึ่ง จะจ่ายไฟไปสอง feed คือ bus duct สิบสอง และ สิบสาม นะครับ ขึ้นไปบนตู้ อี เอส ดี บี หนึ่งทับสอง ที่อาคาร Control Tower ชั้น ที สอง นะครับ ที่ตู้ อี เอส ดี บี หนึ่งทับสอง ก็จะมี เอ็ม ที เอส ก็คือ Manual Transfer Switch คอยเลือกว่าเราจะใช้ไฟจาก bus duct ไหนนะครับ สามารถใช้ไฟจาก bus duct สิบสอง หรือว่า bus duct สิบสาม ก็ได้นะครับ กรณีที่ bus duct สิบสอง มีปัญหาก็สามารถ transfer มาใช้ bus duct สิบสาม ได้ ตู้ E อี เอส ดี บี หนึ่งทับสอง ที่ Tower นี้นะครับ ก็จะจ่ายไฟให้กับ Control Tower โดยจะจ่ายไฟให้กับลิฟต์ตัวที่สี่กับลิฟต์ตัวที่ห้านะครับ แล้วก็จะจ่าย line Emergency bus duct ที่ สิบหก bus duct ที่ สิบหก นี้ก็จะจ่ายไฟตั้งแต่ชั้น ที หนึ่ง ถึงชั้น ที เจ็ด ส่วน Emergency Line อีก circuit หนึ่งวงจรหนึ่งนี้ก็จะจ่าย line Emergency จากชั้น ที หนึ่ง ลงมาชั้นหนึ่งนะครับ ต่อไป เอ ที เอส สาม เอ ที เอส สาม จะจ่ายผ่าน feed bus duct แปดทับหนึ่ง ไปที่ตู้ อี เอส ดี บี หนึ่งทับหนึ่ง แล้วก็จะจ่ายผ่าน bus duct สิบสี่ และ สิบห้า ไปที่ ยู พี เอส ของอาคาร tower นะครับ จะเห็นว่าตู้ อี เอส ดี บี หนึ่งทับหนึ่ง ตรงนี้ครับ จะรับไฟมาจาก เอ ที เอส สอง และ เอ ที เอส สาม ผ่าน bus duct สิบ ผ่าน bus duct เจ็ดทับหนึ่ง และ แปดทับหนึ่ง กรณีที่ เอ ที เอส สอง หรือ เอ ที เอส สาม มีปัญหา สามารถใช้ tie switch ตัวนี้นะครับ รับไฟจาก เอ ที เอส สอง หรือ สาม ได้ ต่อไปมาดูที่ตู้ อี เอส ดี บี สอง นะครับ ที่อาคาร Support Building ตู้ อี เอส ดี บี สอง จะรับไฟมาจาก เอ ที เอส สี่ ผ่าน bus duct เบอร์ สิบทับหนึ่ง นะครับ ตู้ อี เอส ดี บี สอง ก็จะจ่ายไฟให้กับลิฟต์ตัวที่หนึ่ง ลิฟต์ตัวที่สอง แล้วก็ลิฟต์ขนของนะครับ อาคาร Support Building แล้วก็จะมี bus duct เบอร์ สิบเอ็ด เป็น bus duct จ่ายไฟ line Emergency ไปที่ฝั่งห้องชาร์จฝั่งตะวันออกนะครับ แล้วก็จะมี bus duct เบอร์ ยี่สิบ จ่ายไฟ line Emergency ทางห้องชาร์จฝั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็จะมี bus duct เบอร์ สิบเจ็ด กับ สิบแปด จ่ายไฟให้กับ ยู พี เอส ของอาคาร Support Building โดยที่ bus duct สิบเจ็ด จะจ่ายไฟเป็น main main source หนึ่ง ของ ยู พี เอส ส่วน bus duct สิบแปด จะจ่ายเป็น main source สอง หรือ main reserve ของ ยู พี เอส นะครับ และนี่ก็เป็นการอธิบายรายละเอียด Single Line ของ ATC Comlpex สุวรรณภูมิครับ